อร่อย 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 อร่อย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคอกี้ระเบิดครัว เอ๊ะ ใช่เหรอ
ฮะ ไม่ใช่
ต้องเป็นอะไรนะ
จระเข้ระเบิดครั
เย้
ว
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรกันเหรอฮะ
วันนี้เราจะมาทำอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก
นั่นก็คือ
กะเพราหมูสับ
เย้กะเพราหมูสับฝีมือพี่เจนเลยนะคะฮ่าที่บ้านไม่มีพี่เจนกันละสิ
ฮ่าฮ่า
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะ ไปดูกันเลย go เอาล่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ วันนี้จะเริ่มจากอะไรครับเชฟครับ
เริ่มจากสับหมูค่ะ
มาครับ เริ่มเลยไหมครับเชฟเริ่มลงมือทำการเออปักปักปักแล้วนะครับผม น่ากลัวมากครับ
โอ้ยอยากโดนพี่เจนสับจังเลยอะค่ะ
อิจฉากันละสิอิจฉาหมูละสินะคะตอนนี้มีคนอิจฉาหมูประมาณห้าล้านคนแล้วนะครับ มีเทคนิคอะไรไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
ครับ
ครับ ใบกะเพราที่ล้างแล้ว
ใช่ค่ะ ล้างแล้วค่ะ ล้างแล้ว เด็ดค่ะ เด็ด
เด็ดนะคะเด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็กลับไปอยู่ในกองใหม่นะ
หาย
เด็ดแล้วหาย
ไม่นะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการทอดไข่ดาวค่ะ ซึ่งมีคนบ่นว่าเจนทำไข่ดาวชาโค ซึ่งมันไม่จริงค่ะ เราจะมาแก้ข่าวนะตรงนี้ <laughs> ว่า เราไม่ได้
ว่ามันเป็นที่กระทะนะจ๊ะ
ว้า
เอ้ยเอ้ย
ย โอ้แบบว่า
ทำไงอ่ะ เฮ้ย ผมให้โล่ครับผมให้โล่เอาโล่ไหมเอาโล่ไหม
เอาแบบ เอาแบบไข่ดาวไม่ไหม้นะคะ ไข่ดาวไม่ไหม้
เออไม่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 ครับแบบว่าไม่ไม่
เอาไหมเอาไม่ไหม้หรือเอาไม่ไหม้
เออ ไม่ไม่ที่ไม่ใช่ไม่ไม่แต่เป็นไม่ไม่
เอาไม่ไหม้ โอเค โอเค
ไม่ไม่
เอาไข่ดาวไม่ไหม้
นี่มาอะไรกันครับเนี่ย
นี่ นี่ ต่อไปจะเป็นไข่ดาวแบบที่ไม่ใช่ไข่ดาวยางมะตูม
ไข่ดาว
เออ นี่
มันจะเป็นยางมะตูมจริงๆเหรอ
สวยไหมคะ
โอ้โห นี่นะครับ ที่ขึ้นชื่อว่าไข่ดาวยางมะตูม
เย
ไหม
้
มันก็ดูไม่สุกอยู่นะทอดอีกเหรอ
ไม่มันมันเป็นแบบเยิ้มๆอ่ะ เดี๋ยวทุกคนจะแบบกินไม่สุก เราต้องกินสุกนะคะ ก็คือกินมันสุกไม่ใช่
เขาเจอช็อกสุดๆ
โอเค นี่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 
พี่เจนมีตรงขอบไหม้ขึ้นมาแล้วมันก็เป็นจุดสีดำอยู่บนไข่แดงพี่เจนตอนนี้ไข่แดงสุกแล้วพี่เจนโอเค
อันนี้คือไข่ดาวไม่ไหม้ค่ะ
นะ
อันนี้คือไข่ดาวยางมะตูม
ไม่ไหม้นะครับ อันนี้คือไม่ไหม้นะครับผม
อันนี้คือเอาไปทอดอีกรอบนึง
อีกเหรอคะ ตามสบายเลย
สงสารคนกินนะ
อ้าวโอ้มันดำปีเลย
โอเค ไข่ดาวชาโค มีคนบ่นว่าเจนทำไข่ดาวชาโค ซึ่งมันไม่จริงค่ะ เราจะมาแก้ข่าวนะตรงนี้ เราจะเริ่มทำการใส่กระเทียม ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียม กระเทียมกับพริกลงไปก่อน นี่
ได้แหละ
เฮ้ย มันยังไม่สุกอ่ะ อ๋อ โอเค นี่
เอ้ย เสียงมันก็มาแล้วนะ
เฮ้ย เสียงอย่างดี เสียงอย่างดี เราอย่าเพิ่งให้มันไหม้ เราใส่หมูลงไปเลย
เออ เอาละครับ เป็นไม่ใช่หมูสับหมูแผ่นนะหมูแผ่น
หมูที่ หมูที่สับละเอียด
หมูแผ่นที่ผ่านการสับมาแล้วนะ
ทำไมน้ำมันมันไม่สุก เมื่อกี้ อะไร เอ๊ะ เราก็สับอย่างละเอียดนี่นา ทำไมนะ
เออ เออ
มันชื่อเมนูว่าหมูสับชิ้น คืออะไรวะ
มันคือซอสอะไรคะ
ซอสหอยนางรมนะคะ เอื้อ
เปิดได้ไหม ตึงปุ๊ด ต้องเปิดให้
เปิดให้หน่อย
ยากแล้ว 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 แล้วนั่นก็คือ
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่
เกลือ
<laughs> เปิดยังไง
ใช่ไหม เอ๊ะเออ
ไม่ใช่เกลือ
เกลือ เกลือ
เฮ้ย ใส่เกลือทำไมอ่ะ
อ้าว
ไม่ใส่ค่ะ
อ้าว แล้วคุณหยิบขึ้นมาทำไมคะ หรือคุณต้องการน้ำตาลคะ
โอ้ย น้ำตาลเดี๋ยวค่อยใส่ อ้าว ไฟหาย
น้ำตาลค่ะ
เราใส่
ผงวิเศษค่ะ
ผง มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
M S G Fuiyoh.
เป็นสูตร
มันสูตร
ของเชฟนะคะ
ใส่แบบ มันไม่มันแห้งจังเลย
สนใจน้ำตาลไหมคะ
เติมน้ำปลาแล้วกันเพื่อความไม่แห้ง
ปลาเถอะ ใส่น้ำปลาลงไปประมาณจึ๊ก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 นะครับ
เย้ย
ตอนนี้นะจ๊ะ น้ำตาลกะน้ำตาลสีแดง น้ำตาลสีแดง น้ำตาลสีแดง น้ำตาลสีแดงอะ
โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เย้ ตอนนี้น้ำตาลที่ใส่ไปสองตัวหายไปแล้วนะคะ กลมกลืน
นี
เย่ ้
เดี๋ยวแป๊บจัด
นี่คือการฝีมือการจัดจานของเชฟนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ นี่คือกะเพราหมูสับของ
พี่เจ
เย
น เย้ และไข่ดาว
้ ไข่ดาวอ่ะเลือก
เชื่อว่าไม่ขมนะคะ
เลือกเลือกเลือก
อันนี้แหละดูเสียงชีวิตดี
อุ้ย กับไข่ดาวยางมะตูม
ที่ทอดถึงสามครั้งนะคะ ไข่ดาวยางมะตูมที่ทอดสามครั้ง
วางตรงไหนดี
เยี่ยมค่ะ
ไม่สวยเลย
อันนี้ได้อยู่นะ
อุ้ย อูมามิ โออิชิ อมไว้ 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 อร่อย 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 ยกนิ้ว ยกนิ้วยกนิ้ว
ขมได้ใจอ่ะ
เย้
สำหรับคนชอบกินขมนะ ไข่ดาวพี่เจน
หวานเป็นลมนะคะ ขมเป็นยา คติวันนี้
พี่เจนทำไข่ดาวให้ผมแล้วกะเพรานะกะเพราไข่ดาวใช่ไหม เดี๋ยวเจอผมทำไข่เจียวให้นะเดี๋ยวน้องทำไข่เจียวให้พี่เจนเริ่มเก็บของหนีอีกครั้งนะครับพี่เจนเก็บของ พี่เจนเก็บของแล้วจากนั้นนะใส่น้ำตาลลงไปนะครับน้ำตาลที่ว่าก็คือเยลลี่หมี่นั่นเองนะคะเออใส่สีเหลืองกับสีแดงลงไปพอละกันจัดๆเลย ใส่ลงไปอีกใส่สีแดงแล้วก็สีเหลืองอีกครั้งนะฮะ คนเชฟกินกะเพราตัวเองก็ยังมีการซีดปากเล็กน้อยนะจ๊ะ
เจอเจน
เดี๋ยวพี่เจนก็คือร้านอาหารตกงานเลยนะครับ
ใช่ มิชลินก็คือ
มิชลินก็เออกอร์ดอนแรมซี่จังล็อกว้าว
ไม่ได้
ซี่ เจนลองซี่นี่ดูดิ
นึกว่าช็อกโกแลต
ว้าว เย้นี่คือไข่เจียวที่เต็มไปด้วยความรักของจอกยอกนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันในวันนี้นะคะ ซึ่งนี่คือคำที่พวกเราคิดว่าพีคที่สุดแล้วนะคะ ก็ถ้าหลังจากคำนี้ไปแล้ว พวกเรายังมีชีวิตรอดก็ทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้ว่าครั้งหน้าอยากให้พี่เจนมาทำอะไรในจอเข้ระเบิดครัวอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ให้ด้วยนะคะอ้ำ ลาก่อนครับพี่เจน อร่อยแหละ อร่อยแหละ
ขม
ขมอ่ะ
หวานเจี๊ยบ หู หูดับ หูดับไปข้างหนึ่ง